ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวกับพ่อมนุมจากกลคนสารคามจาดำคำเข่าใหญ่ ใหญ่ว่าแม่เข่ามือนี่
ใหญ่อยู่
<laughs> แม่ท่านเห็นว่าล่ะ
หัวจ้ะบ่ทันเห็นหัวก็เห็นเนี่ยจ้ะ
ท่านเห็นจาดำเที่ยวไป
บ่จ้ะ
มื้อนี้เห็นแล้ว
จ้ะโอ้ยมันรอละ
ผมกำลังเดินทางมาหาอีแม่ เป็นอีแม่ก็ได้จ้ะเนาะ
จ้า
คันเอิ้นอีพ่อก็คืออีบ่คือเนาะ แม่อุดม ภูมิพัฒน์ บ้านเลขที่28หมู่ที่4บ้านขามป้อมตำบลขัวเรื่องอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น แม่อุดมปีนี้อายุหลายปานไหนครับ
65 ปีจ้ะ
65 ปีโอ้ยหน้าตาเจ้าก็แดงจังครึ่งเจ้าไปกินสมหุงมาติ
กินยา
กินเผ็ดกินเผ็ดได้บ่กินเผ็ดได้บ่
กินบ่กินได้ตะกี้กินได้บ่ได้
กินได้แต่เกลือ
ตะกี้กินหยังก็กินบ่ได้ บาดนี้ตำส้มแจ่วกุ้งกินได้หมด
โอ้แต่เจีย
จ้ะดัวเดียวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเนี้
จ้ะ
เอาสั้นเดี๋ยวที่เว้ากับแม่ก็ว่าอาการมันเป็นเจ้าเป็นอีหยังมาเจ้าเป็นอีหยัง
เริ่มแรกแล้วนะ
เป็นอีหยัง
ปวดขา
ปวดขาเนี่ย
มาหาเอวขึ้นมาหาสันหลังมานี่ล่ะแล้วก็ความดัน แล้วเขาก็ว่า
ความดัน
มีไขมันตะกี้บ่เป็นที่เด้
มีไขมัน
โอ้เจ้าสินั่งน้ำเจ้าได้สิเลย
เป็นหยังอีก มีไขมันเป็นหยังอีก
มันก็ความดันแล้วก็ปวดหัวบ่เห็นหุ่งซะแล้ว
บ่เห็นหุง
จ้ะ คนเว้าก็จะให้อุดวัด
คือว่าหันใจบ่อิ่ม
ละหันใจบ่อิ่ม
มันเป็นหอบติ
หอบ
ไปหอบมาหยังคือบ่หาบเอา
จัก
<laughs> บ่ยอมหลุดมือติเป็นภูมิแพ้ปวดขานำ
จ้ะ
อาการมันเป็นไงแม่ว่าลูกให้หลานฟังนะเพียง มันเป็นไง
เป็นจังไดก็เมื่อย
เมื่อย
จ้ะ
โอ
หอบคันมัน้สิเมื่อยมาก็เมื่อยขึ้นมาโลด
ไปหาหมอติไปหาหมอติ
โอ้ย32หมอแล้วพ่อเอ้ยเพิ่นว่าอยู่ไสดีก็ไป
โอ้คัน34คือที่เศร้าเนาะ
จ้ะ
เอาโดยเฉพาะตอนนี้อาการมันเป็นยังไงไม่เอาเว้าให้พี่น้องฟังรักษามาโดนไปไหนแล้ว
อาการเดี๋ยวนี้มันไข้แน่ โอ้ยเป็น20 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ไข้แน่แล้ว อันความดันก็ปกติ
ไปกินยาหมอตี
ซ้ำมาปีทั้งหมอทั้ง
สารพัด
มานี่มากินอย่างนี้แหละอยู่น่ะเปลือกมังคุดน่ะ
เดี๋ยวได้ไปหาหมอผีไปดูซ่องไปซ่องเลขซ่องย่ามบ่
บ่
บ่ไป
บ่ไป
จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนาะ
จ้า
มารู้จักน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยี่ห้อเส้นยามได้ยังไงแม่
โอ้ยกับเพิ่นโฆษณา
โฆษณาได้ยินผู้ใดโฆษณา
ได้ยินผู้ใดเราโฆษณาไว้จ่าดำคำหัวใหญ่
จ้าดำ นั่นแหละแม่ผมจังคอยบ่ได้โทรศัพท์มาถามผมก็เลยมาด้วยตนเอง
จ้า
อยากมาเห็นหน้าเห็นตามาเห็นแม่แล้วเขาก็บ่ได้นัดกันไว้เนาะ
จ้า
รู้จักน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยี่ห้อแซนสยามน้ำย่ามผมสัมผัสไปสัมผัสแต่ผู้ใดก็สั่ง
จ้ะ
คนเขาว่าบ่แม่นไปจ้างเขาว่าบ่ว่าซั่นแล้วผมได้จ้างเขาบ่ซั่นแม่
บ่จ้ะ
บ่ได้จ้างเนาะแล้วก็บ่ได้นัดกันบาดนี้รู้จักแล้วแม่ไปซื้อจากไสมากิน
เริ่มแรกก็ไปซื้อ พุ่นน่ะตลาดอันบ้านสวัสดโอสถ
สวัสดโอสถครับอยู่ตลาดร้านขายยามีแทบทุกร้านนะครับขอให้เป็นยี่ห้อเส้นสยามเด้อ
จ้ะ จ้ะ นั่นล่ะ
บ่มีของปลอมขอให้เป็นเส้นสยาม ที่ว่ามันหลายเส้นพี่น้องเบิ่งเอาสังเกตบ่ว่ามันมีหลายเส้นของคำเที่ยวเลียนแบบมันหลายแต่ของเพิ่นก็เป็นของเพิ่นล่ะแม่ว่าดีก็กินของเพิ่นไปแต่ว่าส่วนมากเขาไปกินของเส้นสยามแล้วกลับไปกินของผู้อื่นกลับมากินเส้นสยามคือเก่าดิ
จ้ะ เขาให้อยู่หังบ่เอาเขามาถามให้อยู่
น่ะ แม่คือบ่ลองมังโลด
บ่
เขาว่ามันดี
มันเบิกเงิน เบิกเงินบ่มีคุณค่า
<laughs> บ่อยากลำไรเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เดี๋ยวนี้แข็งแห้งดีแล้วหันใจอิ่มแล้วความดันก็บ่ได้ทะลุพุโป่ง ขึ้นมาแล้วดีแล้ว
ดีแล้วจ้ะไปเก็บผักเก็บหยังให้ลูกได้อยู่แต่กี้ไปบ่ได้ย่างอ้อมน้ำบ่ได้พอกินแล้ว
หอบหืดหันใจอิ่มบ่เดี๋ยวนี้
อิ่มอยู่
ภูมิแพ้ปวดขาได้เป็นได
ใครแน่นี่จ้ะ
โอ้ดีเป็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ผมได้มีโอกาสได้มาหาแม่มื้อนี้ผมก็ภูมิใจดีใจนำแม่มีหยังที่จะฝากพี่ฝากน้องบ่
โอ้ยก็มีว่าอยากให้ได้กินได้อยากนำกันนั่นล่ะเป็นคือกันนะ
คันเป็นคือเจ้าเนาะ ขาเพิ่นแข็งแรงคือเจ้าเนาะแต่ถึงอย่างนี้ก็สร้างแม่
จ้า
การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมดา
แม่นอยู่
แต่เฮาก็ต้องไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลไปหาหมอเพราะว่าหมอเพิ่นมียารักษาคนไข้
จ้า
อันนี้นะมังคุดเส้นยามันบ่แม่นยาที่ไปรักษาโรคบ่แม่นยาที่ไปรักษาคนไข้แต่มันเป็นอาหารเสริมที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย
แม่นอยู่จ้ะ
แม่นบ่แม่กินแล้วมีแห้งเนาะ
แม่น กินไม่แห้ง
เดี๋ยวนี้ไปรบดูบ่
บ่ใครเป็น
บ่ได้ไปรบติ
บ่
<laughs> ร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บเนาะ
กินข้าวแซ่บอยู่
พ่อยังก่อนเนาะพ่อยังนี่เราซื้อเนี่ยแฟนเจ้า
พ่อตาเบ้า
พ่อตาเบ้าเจ้าบ่ชวนเราไปรบเตี่ย
<laughs>
เอามันไก่ผู้เนาะ
คันแม่เอาไว้จังซี้
เอา
ลูกเขยลูกสาวก็มากินนำ
ครับมากินน้ำ
จ้ะเพราะมันสิ
กินได้เมื่อแม่บ่เป็นอันตรายหรอก
บัดนี้ผู้ลูกเขยน่ะ สิได้ไปพา
เป็นหยังล่ะ
เอาขึ้นเขียงแล้วจังซี้ บัดนี้อุ้ยผมบ่พาดอกซั่น
เป็นหยัง
บัดนี้ยายก็เลยเป็นนิ่วในไต
เออเว้า
พามาเที่ยนึงแล้ว
ครับ
พามาเที่ยนึงแล้วเที่ยสองบัดนี้มันสิขึ้นอีกนะมันสิก่อโตขึ้นอีก
ครับ
ปวดหลายไปขับรถก็ไปบ่ได้
อืม
บัดนี้เอ้าลองกินเบิ่งดูลูกซั่นดอกคุณแม่ไปเอามา3
อืม
ขวด
อืม
ก็ให้ลูกเขยขวดนึง
อืม
กินแล้วห้วย บ่ได้ไปพาไปตรวจหมอก็บ่มี
เป็นไหน แม่เป็นไหน
มันบ่มีเลยสลายไปเลย
ลูกเคยโอ้เดี๋ยวนี้ไปยื้อใส่ลูกเคยอ่ะ
อยู่บ้าน
เดี๋ยวนี้อยู่บ่
อยู่บ่บุญน่ะ
โอ้ยเห็นอย่างไรที่มาบอกน้ำกันเหรอว่าจะเห็นหน้าแห้งอะไรแท้
เขาขาหลานเขาสิได้มา
โอ้ครับดีแล้วแข็งแห้งแล้ว
โอ้ยไป พักอ้อย สบายแล้วอายุ
โอ้ ยเป
56 ปีลูกเคย
็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเป็นยังบุญอยู่
เป็นจังบุญลูกเคยก็เศร้าเนาะ
จ้า
แม่บอกคนในแล้วคนบ้านข้างเคียงเด้อ
บอกอยู่
บอกพี่บอกน้องลูกหลานเนาะ
ลูกเขยบ้านนี้ก็กินเนี่ย
ครับเพิ่นกินน้ำให้กันเพิ่นเป็นนี่หยัง
กินน้ำคือกัน มันเป็นอ้วน
เป็นอ้วน
ลงพุงบัดนี้มันกินมันว่ามันทายง่าย มันทายยากมันทายบ่ได้
อ๋อครับ ครับ ครับ
ทายเป็นก้อน
เอาครับขอแสดงความยินดีนำ
จ้า
ครับพี่น้องทุกท่านครับกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังคือบทสัมภาษณ์ของคุณแม่อุดมภูมิภัทร
จ้า
อายุ 65 ปีบ้านเลขที่ 28 หมู่ 4 ตำบลขอยเรื่องอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นบ้านขามป้อมเลยแม่เนาะ
จ้า
เป็นหอบเป็นหืดเป็นความดันเป็นภูมิแพ้ปวดขาแล้วก็ลูกเขยเป็นโรคไตที่ไปพาบ่ได้พาตอนนี้กินแล้วเศร้าแล้ว
หิวไตหิว จ้าเสา
ขอแสดงความยินดีนำพี่น้องได้ฟังรายการนี้ถ้าหากว่าอยากจะโทรมาถามคุณแม่อุดมภูมิภัทรจะโทรมาหาเราแม่เบอร์โทรศัพท์จำได้บ่
ตามมาเบิ่งดู
จำบ่ได้นี่เบอร์นี่เนาะแม่เนาะที่เขียนไว้เนาะ
ว่า นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ครับพี่น้องครับขณะเกียรติที่ตามเราฟังอยู่ในขณะนี้นี่บ่ได้มาจ้างเบ้า
จ้า
และจ่าดังของยายมีโอกาสได้มามื้อนี้พร้อมกับทีมงานและก็ทางบริษัทสยามที่เดินทางมาจากกรุงเทพและก็ดินสอดำคุณเยี่ยมและก็คุณกล่องทองโมที่เดินทางมาได้มอบน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยี่ห้อสยามให้แม่ไปกินไปดื่มไปใส่กันคนมาถามแม่บอกคนในเบอร์โทรศัพท์ของเรา087 864 0241 087 864 0241มอบน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยี่ห้อสยามให้แม่ไปดูแลสุขภาพร่างกายได้แม่อุดมเด้อ
สา
ครับครับแม่
ธุขังพลังเด้
ครับครับ
อให้กองให้สูงให้โลกให้ไปหาจะเลียดจังไว้ปัดออกไปวิวันแคเยสะพะทานังสะพะละพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุสาธุอโยนุสุขังพลังเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเงิน
ครับครับครับ